ซ่อม Blower เครื่องเป่าลมแบรนด์จีนอาการเปิดไม่ติด
สวัสดีครับ พบกับป๋ารงค์อีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง
ในคลิปนี้เรามาซ่อม Blower หรือเครื่องเป่าลมแบรนด์จีนตัวนี้กันนะฮะ ได้มี FC ท่านหนึ่งส่งมาให้ช่วยซ่อมให้หน่อยนะฮะ เขาบอกว่ามันเปิดไม่ติดนะฮะ เราถอดมาเช็คสวิตช์เช็คสายไฟอะไรทุกอย่างปกติดีนะฮะ มาดูกันนะฮะ ยี่ห้อคูฟิกนะฮะ Made in China นะฮะ เราเช็คสายไฟเช็คสวิตช์แล้วปกติทุกอย่างก็เหลือแต่ทุ่นกับฟินคอยนะฮะ เดี๋ยวมาเช็คให้ดูกันนะครับ อันดับแรกมาตรวจเช็คฟินคอยกันก่อนนะฮะ ฟินคอยเนี่ยขดลวดทั้งสองฝั่งเนี่ยนะฮะวัดความต้านทานจะต้องเท่ากันทั้งสองฝั่งนะฮะ เรามาดูฝั่งนี้กันนะฮะ 0.9 โอห์มอย่างนี้ถือว่าฟินคอยช็อตแบบลัดวงจรนะฮะ ฝั่งนี้ช็อตนะฮะ เอาแล้วนะเดี๋ยววัดอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะฮะ ฝั่งนี้ 3 โอห์มกว่าๆอย่างนี้ถือว่าช็อตรอบนะครับ ปกติเนี่ยความต้านทานจะต้องมากกว่านี้อาจจะประมาณเกือบ 10 โอห์มหรือ 10 กว่าโอห์มเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าฟินคอยใช้ไม่ได้นะฮะ เราต้องพันใหม่นะฮะเดี๋ยวมาเช็คทุ่นกันนะฮะ ก่อนจะเช็คเราใช้กระดาษทรายเบอร์ 800 เนี่ยขัดตรงหัวคอมมิวก่อนนะฮะ ส่วนขดลวดทุ่นเนี่ยสภาพยังเอี่ยมอ่องอยู่เลยไม่น่าจะช็อตนะฮะ เราก็ขัดกระดาษทรายให้เรียบร้อยแล้วก็เซาะร่องนะฮะ เซาะร่องซึ่งมีทั้งหมด 24 ร่องนะ 24 ร่องเนี่ยนะเราเซาะให้หมดนะฮะ เซาะเพื่อเอาเศษผงถ่านอะไรต่างๆที่มาจากแปรงถ่านเนี่ยออกให้หมดนะฮะ เซาะทุกซี่เลยนะก่อนจะเช็คเนี่ยนะฮะ ถ้า มันช็อตตรงหัวคอมมิวเนี่ยนะฮะมันก็จะมีปัญหาได้เหมือนกันนะฮะหลังจากนั้นเราก็ล้างด้วยน้ำยาทำความสะอาดอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะฮะ หลังจากเซาะแล้วมาล้างนะฮะแล้วขึ้นกาวเลอร์ได้เลยนะฮะเพราะเรามั่นใจเรื่องขดลวดนะว่าไม่ช็อตแน่นอน เห็นนะครับ อย่างนี้ก็คือไม่มีสนามแม่เหล็กเลยสักร่องหนึ่ง อย่างนี้ถือว่าทุ่นปกตินะฮะ ต่อไปเรามาพันฟินคอยกันเลยนะครับ เราลื้อลวดเรียบร้อยแล้วนะฮะสเตเตอร์หนา 20 มิลนะฮะวงในนะฮะหรือรูใน 43 มิลนะฮะเอาละครับ เราก็มาทำการ กะวงลวดกันนะฮะตรงนี้นะเพื่อไปกะแบบในการพันขดลวดกันนะฮะ ก็ วงลวดก็ให้อยู่ในระดับที่ไม่เกินขอบสเตเตอร์นะฮะทั้งสองฝั่งนะ อย่าให้เกินนะฮะ อย่าให้เกินวงนอกของสเตเตอร์นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะตัดออกมาวัดให้ดูนะฮะว่าวงลวดเท่าไหร่นะฮะว่าเผื่อพี่น้องมีรุ่นนี้ที่จะต้องพันอาจจะได้ไม่ต้องมานั่งกะกันใหม่นะฮะ ก็วงลวดอยู่ที่5นิ้ว6หุนนะฮะ5นิ้ว6หุนนะฮะ ตรงนี้เราทำแบบมาเรียบร้อยแล้วนะรอบขดลวดของเดิมที่เรานับได้270รอบนะ เอาละครับเราก็มาพันขดลวดกันเลยนะ ใช้ลวดเบอร์32นะฮะรอบ270รอบตามที่เรานับได้นะฮะวงลวด5นิ้ว6ขุนนะฮะพันจำนวน2โพนะฮะก็เวลาไปวางลวดลงสเตเตอร์ก็วางฝั่งละโพนั่นเองนะฮะ จำนวนรอบเท่ากันทั้งสองฝั่งนะฮะ270รอบนะฮะ หลังจากพันลวดเรียบร้อยแล้วเราก็มาวางลวดลงสเตเตอร์กันนะฮะ ก่อนวางเราต้องดูตำแหน่งให้ดีนะฮะว่าหัวสายออกทางด้านไหนนะฮะให้สังเกตนะฮะซึ่งเราจะต้องทำเครื่องหมายไว้ก่อน นะฮะเห็นไหมฮะของผมจะทำเป็นลูกศรไว้ว่า หัวสายออกด้านนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เราต้อง mark ไว้ก่อนที่จะรื้อลวดนะฮะ เอาละครับ การวางนะฮะเราทำลวดให้แบนที่สุดนะฮะแล้วก็ล็อกไว้ด้วยเทปกาวย่นนะฮะ เวลาวางมันจะได้ลงง่ายแบบนี้นะฮะ ก็คือพยายามบีบลวดให้แบนนะฮะเวลาวางก็วางให้ลงไปสุดปากสเตเตอร์นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ดัดลวดโค้งขึ้นไปอย่างนี้แล้วมันจะล็อกอยู่กับสเตเตอร์นั่นเองนะฮะ อีกฝั่งก็ทำวิธีเดียวกันนั่นเองนะฮะ ก็ ลวดนะฮะที่เราเตรียมไว้เราจะต้อง มาบีบให้แบนแล้วก็ล็อกไว้ด้วยกระดาษกาวย่นนะฮะ เวลาวางมันจะได้วางง่ายนะฮะเห็นไหมฮะลงฟึบไปนะฮะและพยายามกดลวดให้ลงพ้นปากสเตเตอร์นะฮะหลังจากนั้นเราก็ดัดลวดโค้งออกมาแบบนี้นะมันลวดมันก็จะล็อกไว้ในสเตเตอร์โดยอัตโนมัตินะฮะหลังจากนั้นเราก็มาจัดระเบียบนะฮะ กันลวดมันหลุดออกมานะฮะ ดึงเชือกที่มัดไว้ชั่วคราวออกนะฮะก็จัดลวดให้ดีๆนะฮะเพื่อให้ใส่ทุ่นได้สะดวกด้วยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กระดาษไมล่าเนี่ยนะฮะตัดแล้วก็เสียบ รองไว้ตรง สเตเตอร์อีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะฮะ ผมจะลองไว้แบบนี้นะฮะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและดูสวยงามนะฮะ ก็จะกันไว้แบบนี้นะฮะของผมจะกันไว้ทุกครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟินคอยของอะไรนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มามัดเชือกนะฮะ ผมจะมัดเชือก ทุกฟินคอยไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่ถ้าพันไปจากผมเนี่ยผมจะมัดเชือก ไว้ทุกตัวเลยนะฮะการมัดเชือกก็เป็นการล็อกลวดไม่ให้มันหลวมนั่นเองนะฮะเพราะว่าเวลามอเตอร์มันทำงานเนี่ยเวลามันเกิดความถี่มันจะได้ไม่กระพือนะฮะถ้าไม่มัดไว้เนี่ยลวดมันก็จะไปสีกันและทำให้ฉนวนลวดมันถลอกแล้วก็เกิดการช็อตรอบได้เร็วขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น เวลาพันเสร็จเรียบร้อยเราต้องมัดเชือกเพื่อเป็นการล็อกลวดไว้ ตรงนี้ก็ตรงปมเชือกเนี่ยผมก็จะหยอดกาวล็อกไว้ด้วยนะฮะตรงนี้ การมัดเชือกของมอเตอร์ทุกชนิดเนี่ยนะฮะ มัดไว้เพื่อเวลามอเตอร์มันทำงานพอมันเกิดความถี่ขึ้นเนี่ย ลวดมันจะได้ไม่กระพือนะฮะถ้าปล่อยไว้หลวมๆเนี่ยนะฮะลวดมันจะกระพือแล้วก็มาสีกันพอมันสีกันซ้ำไปซ้ำมานานๆเนี่ยฉนวนลวดมันก็จะถลอกนะฮะพอฉนวนลวดถลอกทีเนี่ยแหละมันจะเกิดการช็อตรอบขึ้นนะฮะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งควรจะมัดด้วยเชือกนะฮะอย่าไปมัดด้วย cable tie นะฮะเพราะ cable tie อายุมันน้อยนะฮะใช้ไปไม่เท่าไหร่เดี๋ยวมันก็กรอบหลุดนะฮะอย่าทำแบบโรงงานนะฮะ ที่โรงงานเขานิยมมัดด้วย cable tie เพราะในวันวันหนึ่งเขาต้องผลิตในจำนวนที่เยอะๆนะฮะจะมานั่งมัดเชือกแบบเราเขาก็ทำไม่ไหวนะฮะเพราะฉะนั้นเราพอมีเวลาที่จะมานั่งมัดเชือกได้เราก็ควรมัดเชือกนะฮะซึ่งมันจะทนกว่า cable tie นะครับ นี่คือประโยชน์ของการมัดเชือกนะฮะ เอาละครับมัดเชือกเรียบร้อยแล้วก็มาจัดระเบียบนะฮะเดี๋ยวเราก็มาต่อหัวสายกันนะฮะ การต่อหัวสายของมอเตอร์แบบ Universal ทุกชนิดเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ห่วงซองถ่านจะอยู่ทางขวามือของคอยนะฮะแล้วก็สายไฟจากปลั๊กจากสวิตช์เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของคอยนะฮะจะมีบางอย่างที่ห่วงซองถ่านไปอยู่ซ้ายมือก็มีนะฮะ ฟินคอยนะฮะทั่วไปนะฮะส่วนใหญ่นะฮะห่วงซองถ่านจะอยู่ทางขวามือแบบนี้นะฮะ อยู่ฝั่งขวามือของคอยนะฮะฝั่งขวามือของคอยนะฮะ ตรงนี้นะฮะผมจะใช้สลิปในการต่อสายนะฮะผมจะไม่บัดกรีนะฮะเพราะการบัดกรีนะฮะอายุการใช้งานมันจะน้อยกว่าต่อด้วยสลิปนะฮะ เพราะว่ามอเตอร์ประเภทนี้กำลังวัตต์มันจะสูงนะฮะเมื่อกำลังวัตต์สูงความร้อนมันก็จะสูงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงใช้สลิปต่อสายนะฮะเพราะว่า มันจะยืดอายุการใช้งานฟินคอยไปได้นานกว่าการบัดกรีนะครับ สังเกตดูนะฮะห่วงซองถ่านนะฮะอยู่ทางขวามือของคอยทั้งสองฝั่งเลยนะฮะเมื่อจับมาเทียบกันดูเนี่ยจะเห็นว่ามันจะอยู่ทะแยงกันนั่นเองนะฮะส่วนใหญ่ของมอเตอร์แบบ Universal แบบนี้นะฮะฝั่งห่วงซองถ่านจะอยู่ทางขวามือนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราต่อเทสทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเห็นว่าฝั่งห่วงซองถ่านมันจะอยู่ทะแยงกันนะฮะส่วนสายไฟก็เช่นเดียวกันนะฮะ สายไฟก็จะอยู่ทางซ้ายมือของคอยนะฮะ เมื่อเรามาเทียบกันหลังจากที่เราต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งทะแยงกันทั้ง สองอย่างเลยนะครับ การต่อหัวสายด้วยสลิปต่อสายไฟเนี่ยฮะ สำหรับ ฟินคอยเนี่ยความร้อนตรงนี้มันจะสูงนะฮะเพราะฉะนั้นการต่อด้วยสลิปต่อสายไฟมันจะ ยืดอายุการใช้งานฟินคอยได้นานกว่านะฮะการบัดกรีด้วยตะกั่วเนี่ยฮะใช้งานไปสักพักหนึ่งตะกั่วมันก็จะเสื่อมคุณภาพนะแล้วในที่สุดนะฮะหัวสายตรงนี้อาจจะหลุดแล้วก็จะมีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นการใช้สลิปนะแล้วย้ำด้วยคีมย้ำให้แน่นๆแบบนี้ มันจะยืดอายุการใช้งานฟินคอยได้นานกว่านั่นเองนะฮะ เอาละครับเราต่อหัวสายตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปเราก็มาใส่ฉนวนกันนะฮะ ผมจะใช้ฉนวน2ชั้นนะฮะ ชั้นแรกเนี่ยนะก็จะเป็นท่อหดนะท่อหดนะท่อหดตัวนี้ก็ จะ ไม่ลามไฟนะฮะตัวนี้ก็คือไม่ไหม้ไฟนั่นเองนะฮะ ก็คือเวลาลนไฟเกิดความร้อนมันจะหดเข้าไปแต่ว่ามันจะไม่ไหม้ไฟนะฮะไม่มีการไหม้ไฟนะฮะตรงนี้ ก็ใช้ท่อหดแบบอย่างดีเลยนะฮะอย่างดีนะฮะ เอาละครับอันนี้ใส่ท่อหดเป็นชั้นแรกนะฮะชั้นที่2ก็ใช้ท่อใยแก้วทนความร้อนนะฮะ อยู่ข้างนอกอีกทีหนึ่งนะฮะผมจะใส่ไว้2ชั้นนะฮะ ผมเห็นบาง ยี่ห้อบางรุ่นก็ใช้ท่อหดแล้วก็พันด้วย เทปกาวเลยนะฮะแต่ผม จะใช้ท่อหดแล้วก็ชั้นที่2หรือชั้นนอกเนี่ยจะใช้ท่อใยแก้วแบบนี้นะฮะเป็นท่อใยแก้วทนความร้อนนะฮะ พอหลังจากใส่ฉนวนเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะมัด ตรงหัวสายด้วยเชือกอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะไม่มัดด้วย cable tie นะฮะจะเห็นหลายๆยี่ห้อมัดด้วย cable tie หรือไม่ก็พันด้วยเทปกาวนะฮะตรงนี้ การมัดด้วยเชือกมันจะทนกว่านะฮะ จะเห็นว่าฟินคอยที่พันไปจากผมเนี่ยนะฮะก็คือจะมีการ มัดเชือกขดลวด แล้วก็ตรงหัวสายนี้ก็ใช้วิธีมัดเชือกเช่นเดียวกันนะฮะเพราะมันจะทนกว่าการใช้พวกกระดาษกาวมาล็อกนะฮะหรือใช้ cable tie ก็ไม่ดีนะฮะ cable tie เดี๋ยวมันก็กรอบและก็หลุดนะฮะส่วนเชือกเนี่ยมันจะทนกว่าแน่นอนนะฮะ เอาละครับตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาเช็คความต้านทานดูกันนะฮะ ตั้งไปที่ญาติวัดโอห์มนะฮะเอาละครับวัด ฟินคอยฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะฮะ 12.9 นะฮะอีกฝั่งจะต้อง 12.9 ด้วยนะฮะ เอาละครับลุ้นหน่อย 12.9 นะโอเคนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาอาบน้ำยาวานิชรอให้น้ำยาวานิชแห้งแล้วก็ไปประกอบใช้งานกันเลยนะฮะ อาบน้ำยาวานิชเสร็จก็วางทิ้งไว้นะฮะให้น้ำยาวานิชแห้งนะฮะ เมื่อแห้งเรียบร้อยแล้วก็มาประกอบนะฮะ ทดสอบแล้วนะครับโอเคนะฮะใช้ได้แล้วครับพี่น้องนะฮะ เอาละครับตรงนี้ประกอบไปเต็มรูปแบบแล้วลองดูนะครับ ก็โอเคนะครับลมแรงดีเหมือนเดิมแล้วนะครับพี่น้อง ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ